Okay, let's go.
โอ้ไม่ โอ้ยอย่าขึ้นไปเหรอ
พี่เซฟเดินขึ้นมาหนึ่งก้าวลง อ่า
เราเข้าหลังมาได้
เจนใหม่เจนใหม่อยู่ข้างหลังเลยไปเจนใหม่อยู่ไหน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ตัดไปเลยตัดไปตัดไปก่อนเดี๋ยวตัด
Sorry นะ sorry นะพี่อ๊อฟ
มาทุกคนเลย
ได้ครับพี่อ๊อฟได้เลยเชิญจ้ะ
ไม่เหรอ มาอยู่ไหนอ่ะ
เจนไหมข้างคะ เออ เออ
ขออนุญาตครับ
ขอโทษนะคะขออนุญาตนะพี่เซฟ
เชลลี่ไปไหนนี่ ที่อ๋อเดี๋ยวประกบคู่พี่อ๊อฟ
พี่แม็กซ์ซ้อนไปได้อีก
เอาพี่อ๊อฟพี่แม็กมาพี่แม็กพี่แม็กครับ
เดี๋ยวผมให้ผมอยู่หลัง
ได้ไหมพี่ดูแม่อยากให้หมดนะ
พี่แม็กอยู่หน้า
พี่แม็กอยู่หน้า
วางไว้เนี่ย
ว่างเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไป
น้องนัท
ไปเอาน้องอยู่
น้องนัทน้องนัทปิด
อยู่ข้างปิด
อ่ะน้องนัทไปยืนตรงเออแล้วลองบิดให้เออลองบิด
อ่า
บิด
บิด
ไม่ต้องยอมไม่ต้องยอมเดี๋ยวมาบิดเดี๋ยวหายไม่บัง
โทษนะปิดหายไปเลย
อ่ะเออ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 นางงามเออเออเนี่ยทำอย่างเงี้ย
อ่ะทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้
สอนพี่เติ้ลทำก่อน
อ่ะ
เออสอนพี่เติ้ลทำก่อน อย่าเพิ่งทำเองให้ดี
ปิดอย่างนี้ไป
ไปปะ
พี่เนสสอนแบบข้างหลัง
มีเก้าอี้นั่งนี่ไหมครับ
นั่งเฮ้ยเรื่องดี ใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหม
แสบตา
ไป
แล้วพี่เนสอย่าเริ่ม พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
แบนละ
ครับสวัสดีครับ
แบน
อ่า
มาตกเฟรมเราขยับ
เอาไม่อย่ามาอย่ามา
ตกเฟรมตกเฟรมตกลายปลาย
คนเยอะคนเยอะ
ตอนตอนนี้คือ
อบอุ่น
จะต้องทำไมรวมรวมพลคนเยอะขนาดนี้คะพี่อ๊อฟ
ครับผมก็ charity ทั้งทีนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็พยายามหาคิวที่ทุกคนแบบ พร้อมกันให้มากที่สุดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามีวันที่น้องๆว่างพร้อมกันทุกคนก็ดีใจมากครับที่ได้จัดงาน charity ปีนี้ครับ
อ่า เป็น feel นั้น
อะไรยากสุดคะ
เป็นโอกาสอันดี
ในการจัดงานครั้งนี้
การรวมคิวเนี่ยแหละครับผมโอ้โหตบตีกันมานานมากว่าแบบจะได้วันไหนที่ครบๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะคะ
ใช่จริงๆก็จัดเกือบทุกปีแล้วกันบางปีก็อาจจะไม่ได้จัดแต่เราเราก็ทำบุญทุกปีนะครับแบบปีไหนที่เราไม่ได้จัดเราก็ทำบุญแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ก็อยากจัดทุกปีเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนตอบแทนแบบคืนให้แก่สังคมด้วย
ครับ
ครับ
ครับผม
อย่างปีนี้คือจัดแล้วจะเอาไปมอบอะไรยังไงคะ
ครับให้แบบสภากาชาดไทยเหมือนเหมือนที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็เขาก็จะนำไปช่วยเอ่อโครงการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแล้วก็กองทุนเงินฉุกเฉินที่จะไปแบบสมมุติว่ามีอุทกภัยมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยครับก็จะเป็นแบบว่ากองทุนที่เอาไปสนับสนุนครับผม
ครับ จริงๆแปลว่าพี่ออฟก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับเราจริงๆค่ายเราบริจาคอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็อยากตอบแทนคืนสู่สังคมครับเราก็เห็นแบบเออเห็นปัญหาต่างๆเราก็จะแบบอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบเอาของไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็จะน้องๆทุกคนเนาะก็จะแบบระดมของมาแล้วก็เอาไปให้ตามโครงการต่างๆเนี่ยครับ
feel นั้นเลยครับ
เป็น feel นั้นไป
อย่างวันนี้กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมวันนี้ก็อย่างที่เราก็เห็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับน้องๆก็มาแบบว่าช่วยกันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ
อ่า
มาเล่นเกมกับแฟนๆ
ใช
เล่นเกม
นะฮะใช
่แบบ
พวกเราก็จะมีบูธประจำตัวของพวกเรา
่
อ่า
อืมมีมี
อ่ะ
ยังไงอ่ะมีอะไรอีกไหม
เรา เริ่มจากพี่ซีก่อนค่ะบูธประจำตัว
ครับ ผมเล่น
บูธประจำตัวของเรายังไงคะ
ย้อนวัยมากเหมือนแบบว่าไปงานสภากาชาด เป็นอะไรนะไอ้ทุบตุ่นฮะทุบตุ่นแล้วก็อะไรนะหนูที่มันจับเงี้ย
ขวาแท่ง
เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็สนุกดีครับผมจริงๆ
ไม่รู้ชื่อ
อะไรอ่ะ
ไปป่วนแฟนๆมากกว่า
คือเหมือนแท่งจะหล่นลงมาเราต้องจับ
ขวาแท่งขวาแท่ง
อ๋
ใช่
อ๋อคว้าแท่งคว้าแท่ง
อ่า
อ
คว้าแท่งอ่าเป็น
มันเรียกว่าคว้า
ใครเซียนเกม
คว้าแท่งคว้าอะไร
แท่งเหรอ
นี้ใครเซียนเกมนี้ที่ไปเล่นมา
ผมไม่ครับ
จริงๆผมอยากให้มี
หยิบไม่ได้เลย
นึกว่านุนิวพูดว่าผม
กิจ
ไม่ได้เลย
อยากให้มีแบบว่าเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย
พี่ซีเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจนห้าเขารู้อายุ
แต่มันใช้พื้นที่ แล้วก็เป่าแบบไม่ไอติมเงี้ย
อ๋อ เจนห้ารู้เรื่องที่พี่ซีพูดไหมลูก เอาเอารู้รู้
โอ้ gen สามยังไม่รู้เลยพี่
อ่า
ยาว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 
เออเออเจนสามยังไม่รู้อ่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
รู้รู้รู้
ครับมีอะไรอีกครับเด็กๆครับ
ใครที่ไปเดินตามบูธต่างๆมาแล้วบ้าง
มีอะไรแบบ
เดินตามบูธหรือยังคะ
มีเอ่อ
เราสลับไปแต่ละบูธ
ทำไมเหมือนลอยขนาดนั้น
จับไข่ฮะ
ฮะ
เออเออ
จับไข่
อ่า
อ่า
ใช่ตักด้วยเหรอตักตัก
อืมตักตักตัก
ไอ้
ไข่ตักไข่
เซฟตักไข่
ตักใครตักอะไรไป
เฟ
ลาก
ครับผม
เออใจคอพี่ไม่ดีเลยเซฟอะไรนะลูก
แปลก
เออ
มันเป็นเป็นยังไงอ่ะ
มันมันเออมันเป็นเหมือนว่าตักไข่มาฮะแล้วมีของหวานข้างในนะ
อ๋อ
ใช่
feel นั้นไปใช
ๆอะไรอย่างงาน่
ก็คือไปจริงๆมีกิจกรรมเยอะ
มีกิจกรรมมากมายแล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโชว์ของน้องๆที่จะมาร้องเพลงกับให้แฟนๆได้รับฟังกัน
อ่า อุ้ย
เตรียมตัว
ทุกทุกคนจริงๆเกิดจะเกิดขึ้นนะฮะก็
คน
น่าจะจบกี่โมงคะ จะเลิกกี่โมงอะคะ
ก็เอ้ย
ตีสาม
ก็คือจบแล้วก็ทำบุญกันได้เลยครับตักบาตรเลยล้อเล่นล้อเล่นก็ก็ตามเวลาของสถานที่ละกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเต้นปิดงาน
อ่า
ตีสาม
ไม่เกินไม่เกินเวลาที่สถานที่ให้
ตีห้า
ตีห้าแบบแล้วแล้วตอนเช้าเราทำบุญตักบาตรด้วยกัน
อ่ะ งั้นถาม ถามพี่เจนหนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะ
อ่าเจนหนึ่ง
เพราะว่าอยู่มา เพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไงเพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไง
ตาแข็งเลย
ใครเจนหนึ่งคะใครเจนหนึ่งใครเจนหนึ่งเออเออแม่สอนแล้วเออเออเอออ่ะ
อ่ามามา มาหน่อย
ครับ
พี่เจนหนึ่ง
ครับ
เป็นไงคะกิจกรรม
โห ก็ สนุกครับ
เออ
สนุกครับก็จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าก็จะเป็นกิจกรรมที่เล่นร่วมกับแฟนๆด้วยครับผมใช่ใช่
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้มีเจนห้าแล้วเจนหนึ่งอย่างเราก็ได้แต่มองตากัน
ฮะ เจนหนึ่งไปตั้งแต่เจนสองมาแล้วไหมเอ้ย
อ่า
ไม่แต่ถ้าเจนสองสามสี่ห้า มันต้องผ่านเจนหนึ่งมาก่อน
อ่
อ่า
ไม่งั้นไม่เกิด
า
อ่าใช่ครับ
เจนสองสามสี่ห้า
อ่า
เจนห้าเรียกพี่ซีว่าอะไรลูกเรียกพี่ซีกับพี่แม็กว่าอะไรลูก
ผมผมยังไม่ได้คุยกับน้องน้อยมาก
อ่ะคุยเลย
อ่า
ครับ
คือ
อ่ะ
บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อเราแต่เขาจะเรียกเราว่าเฮ้ยพี่สุดหล่อครับ
อ่าเออถ้าไม่รู้ว่าเรียกสุดหล่อ
พี่ยอมมองหน้าเลย
ให้บอก
เออ
บอกกันเองครับผม
อ่ะ
ครับผม
อาเจนสองอะคะ
อ่ะครับโอเค
เจนสองเจน
อ่า
เพราะว่ามันเป็นการรวมตัวแบบ
สอง
ใช่
นานๆเนาะ
ใช่
อ๋อ
เจนสองเราก็
เจนซุปตาของเรา
เรียกได้ว่า เจนสองเราก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ยิ่งด้วยความที่
เออ
อืม
แบบสมาชิกในเจนเราน้อยสุดเนาะเราก็จะยิ่งอยู่กันเป็นก้อน
เรามีเรามีกี่คนเรามีหก
มีหกคนใช่เจนอื่นเขาแบบจะเก้าจะสิบแล้วนะเดี๋ยวนี้
เรามีหกคน อืม
เออแล้วเธอเรามีกี่คนอ่ะพี่แม็ก
ใช่ มีหกครับ
เรามีหกเราก็มีกันเท่านี้แหละครับ
รอ
ใช่เรา
มีกันเท่านี้มาห้าปีแล้วจนสอง
แต่เราสู้ได้
หรือเราเพิ่มเจน
ใช่
ไหมลูก
สองดีไหม
อย่าเลยไม่เอา
เฮ้ย เอา
ต้องมีแค่หกคนเท่านั้น
ใช่เรารักกันแบบอบอุ่น
ใช่
เออแต่เราสู้ได้ไหมพอมีแบบมีมาห้าเจนนี้เราสู้ได้ไหมลูก
ในในเรื่องไหนคะ
สุด
เอ้ย เราสู้ได้เรื่องไหนอ่ะ
อ๋อนิวเราสู้ได้เรื่องไหนนะ
มันก็หลากหลาย
เออ
ใช่มันมีทั้งแบบน่ารักมีแซ่บมีหลอกมีเข้ม
อ่า
อืมอ๋อ
ใช่ เรียกได้ว่าเจนเราแบบค่อนข้างวาไรตี้ครบรถอยู่
อืม
อ่าถามเนทถามเนทหน่อย
ท่านนึงนะพี่เนท
อ่ะพี่เนทพี่เนทเจนเรามีอะไร
ขอขออนุญาตถามเจนสองอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาบอกอะไรนะน่ารักแซ่บอ่ะคุณ
น่ารัก
มีหลอกเข้มคือ
เข้มหล่อเข้ม
พอนิวพูดว่าเข้มก็รู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นหล่อแบบเข้มไง
เอาหลอกเข้ม ไม่แต่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ gen gen สองมีหกคนก็จริงแต่ว่าเอ่อเมื่อกี้ลอง test กันเหมือนกับสัมภาษณ์ด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับโพสท่าด้วยกันไม่มีใครเหมือนกันเลยครับ เป็นคนละลายเป็นคนละลาย
อยู่มาห้าปีไม่มีไม่มี
เรา
ใช่
สามัคคีเลย
ไม่เขาเรียกว่า character เราต่างกันใช่
อ๋อต่างกันเป็นเสน่ห์
แต่ความรักกันเหมือนเดิมครับผม
เอาถั่วถั่วต้ม
เออถึงเราจะมีน้อยก็ตาม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
แล้วไม่น้อยครับมีเยอะเลยครับ
หก
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเสน่ห์นึกว่าเสน่ห์ครับโอเคโอเค
เนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ย
อันนี้ป่ะ
อ๋อ gen สองจะเป็นแบบนี้เหรอ
gen สองจะเป็นประมาณนี้ครับผม
ครับ
งั้นขอกลับไปที่แล้ว gen หนึ่งเป็นประเภทแบบไหนอะ
อาจารย์
gen หนึ่งมีกี่คนนะคะพี่ซี
เจนหนึ่งมีกี่คน
น่าจะเจ็ด
เจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคน
เจ็ด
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 อืม
มีเจ็ดคนครับมีเจ็ด
เจ็ดสองน้อยสุดเลย
หก
ได้
ฮะ
หกคนเจ็ดเหรอ
เจ็ด
เจ็ด
คือพี่จีจะย้ายไปอยู่
เจ็ด
gen สองแล้ว เขาเขาบอกว่ามีเจ็ด
ยะได้ไหมล่ะเป็นเจ็ดก็หนูบอกไม่ได้หนูบอกว่าหกคนก็พอแล้ว
ฮะ
อ้าว
เอา
เฮียอยู่เจนสองได้ด้วยเหรอ
เอาละ เฮ้ย
นิวอยากขยี้
ก็จริงหนูก็จริง
อ่ะ Gen สาม
Gen สาม
Gen สาม Gen สาม
Gen สาม Gen สาม
Gen สาม Gen อะไรไป พวกเยอะเหรอ Gen สามพวกเยอะเหรอ
Gen สาม
ไม่ไม่
นี่
พวกเยอะเหรอ
ผมมาเยอะครับ
ไป gen สามมา
มาเยอะเท่ากับ
เข้ามาเลย
ไม่เอาไม่เอานี่
ใคร gen สามอีก
ไม่เป็นไรก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ย gen สามเอาพวกมาเยอะ
มาเยอะครับมาเยอะครับ
ยังไงล่ะเราพวกเยอะเราสู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไงสิ
ยังไงครับเฟิร์สวัน
ฮะฮะ
อุ้ยดีใจมาก
อะไรนะ
เขายืนคนละฝั่ง
ฮะ
ไม่ gen สามเราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ยังไม่ครบทีมยังไม่ครบองค์ครับแต่ว่าก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ปีที่สอง
ใช่ที่
เจ็ดสิบ
ใจเย็น
ที่ได้มาแบบร่วมอ่ะพี่โทยังไง
ที่มาในร่วม ดี เอ็ม ดี Charity ครับผมก็เอ่อ
Yeah.
คิดถึง
อ่า
เพื่อนๆครับ
คิดถึงใคร
เรามีคนมาด้วย
เป็นอย่างนั้นไป
แบบกำลังจะบอกแบบคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆแบบ gen หนึ่งถึง gen ห้าเลยเพราะแบบมันไม่ได้เจอบ่อยๆอะครับผมแบบออกงานอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เจอแบบทุกคนมาพร้อมกันขนาดนี้เลยครับ
แล้วเป็นอะไรจะร้องไห้
วันนี้เป็น
แปลกๆดูจะร้องไห้แปลก
แดดแดดมันแรงแดดมันแรงแล้วเฟิร์สว่าไงล่ะครับ
ๆฮะคำถามว่าอะไรนะครับพี่
รู้สึกไงรู้สึกไง
อ๋อรู้สึก
Gen สามเราสู้
อืม
เออเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นน่ารักเขามีเข้มเขามีแซ่บแล้ว gen สาม
ผมมีเยอะกว่านั้นเขามีอะไรนะ มีน่ารักเข้มแซ่บผมมีนี่ มีมีหวาน มีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเป็นแบบว่าขม มีเป็นกลมกล่อม มีเป็นอะไรวะนัว มีเป็นว่าหอม หวาน โอ้โหหวานไปแล้ว
เฟิร์สมองหน้าพี่ออฟก่อน
เป็นครบเป็นนอกเลยอ่ะแต่จริงๆคือผมผมที่อันนี้เป็นปีที่สามแล้วที่ผมมา charity ผมเป็นคนเดียวใน gen สาม
เออจริงๆคนใน gen สาม
จริงๆพี่อ๊อฟ
เขามาเปิดตัวคนเดียว first one เออตอนนั้นยังไม่พูดเยอะขนาดนี้เลย
ตอนนั้นมัน
เราโตแล้วไงเราโตแล้วโอเค
บอกเฟิร์สในวันนั้นกับเฟิร์สวันนี้ไหมคะ
ก็ดูเหมือนคนละคนดีครับก็ก็เวลาทำให้เรารู้
แต่ดี
ดีแล้วดีดีแล้วน้องเก่งขึ้นเก่งขึ้น
โอ้ยขอบคุณครับ
เวอร์ชันนี้สิอ่า
ก็คือแต่เดี๋ยวจะเจอกันเจอปีอีกใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
gen สามใช่ปะ
อ่าเป็น gen สี่ไป gen สี่
มีอีก gen สี่
Gen สี่มาสามสี่คนขออนุญาตมาสี่คน
โอ้อยากเข้าใกล้พี่ออฟไหม
ได้
อยากอยู่ใกล้ๆพี่ออฟไหม
ผมรู้
ทำไมอ่ะ
แบบว่าชอบห้องดำไง
โอ้
ห้องดำคือบ้านผมเอง
เป็นยังไงคะ gen สี่
อ่ะ gen สี่ยังไง
อ่ะแล้วเรา gen
ขายตัวเองหน่อย
Gen สี่เป็นยังไง
Gen สี่เหรอ ก็เขาบอกอะไร gen อื่นๆบอกว่า หน้าตาเราอาจจะยังไม่สู้เอ่อความสามารถเราอาจจะยกให้ gen อื่นไป นิสัยก็อาจจะยังแล้วมาทำไมเนี่ยเรากลับกันดีกว่าไป
ผมไม่กลับ
เฮ้ย
ใช่ เพราะว่า gen สี่ก็ไม่แพ้ gen ไหนเลย
เอ้ย
เพราะเราเป็นแชมป์ใช่ไหม
แชมป์ไหนครับ
แชมป์เข้าห้องดำเนี่ย
ใช่ครับโอ้โห ก็
เขาเป้าเลย
มันน่าภูมิใจใช่ไหม
น่าภูมิใจ
ถ้าถ้าให้ให้พูดถึง gen สี่พี่ออฟคิดถึงอะไรคะ
ก็คิดถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะคิดถึงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้น มีแบบซีรีส์ขึ้นมากันปุบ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 อย่างงี้
พูดได้ถูกใจมากเลย
ดูหน้าคือแบบว่าป๋อลุ้นมากอะลุ้นคำตอบพี่ออฟมาก
ลุ้นตัวเองเหมือนกัน โอเค
gen สี่มีอะไร ไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลยเหรอ
เออ
ไม่จริงๆเรา
ถ่ายเร็ว
มันมีฮะแต่ว่า
เราไม่สู้กันเองไง
ทุกคนแบบว่ามีอยู่ข้างใน
คืออะไร
เก็บไว้ข้างในไม่เปิดเผยออกมา
ไม่เปิดเผย
เปิดเผย
โอเค
ผมว่าเป็นชิลๆเน้นสนุกสนานมากกว่าครับผมใช่
สี่มีกี่คน
ก็เอ่อ
ยี่สิบ
แปดคนครับผมใช่ แต่จริงๆก็ก็
พี่มาอยู่ gen ไหนมาเนี่ย
gen
พี่ออฟขอโทษนะคะ เอาเข้าแบบ
ได้ปะโอเค
ใช่ใช่มี แปด คนก็จริงๆก็แต่ละคนก็ก็มีหลายสไตล์นะครับผมว่า gen สี่ก็เป็นเป็น gen ที่แต่ละคนก็ก็ไม่ทับไม่ทับลายกันเหมือนกัน
ใช่
แต่ละคนก็มีความต่างอย่างอูเงี้ยก็เป็นสไตล์ห้องดำ
ใช่
ป๋อป๋อก็เป็นสไตล์สไตล์สไตล์เนี้ย
บอกว่าคือหน้าคำตอบว่า
เซฟก็จะเป็นสไตล์น่ารักอะไรอย่างงี้โอมมีดีว่ามีพี่ครีมคนสวยมีอะไรส่วนส่วนผมก็เป็นคนที่มีสาระสุด
ใช่ใช่
คิดว่าเจคิดว่าเจเจมีพี่เน็ต
อยู่ดีก็ชม
สามารถชมเขาตัวเองได้เลยเหรอ
เมื่อกี้จะถาม
ยอดนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้นะจะบอกว่าจริงๆพอเห็นหน้าเจเจต้องคิดแล้วนะวันนี้จะมีคำชมอะไร
เออ
เออ ได้ไหมสักหนึ่ง
เอาเอาไว้ตอนปิดท้ายเลยไหม
นี่ปิดแล้ว
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่เอ้ย gen ห้าเรามีมี gen ห้าอยู่
โอเคโอเค
ให้เวลาเจเจคิดก่อน
โอเคขอขอไปคิดก่อน
gen ห้าค่ะ เดี๋ยวนะสามคนเนี้ย gen อะไรนะ gen สามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ย
อยู่ทุก gen
เอออ่ะ gen ห้าถือว่าเปิดตัวไหมคะพี่ออฟ
เปิดตัวในวันนี้ในงาน charity ครับ เดี๋ยวน้องๆ มีโชว์เหมือนกัน
อ่างั้น
ใช่
นี่มา
มา
เห็นน้องปีคน
มาสามคน มาสามคน
ห้ามีกี่คนคะ
มีเก้าคน มีเก้าคนตอนนี้
ไหมคะ
ได้ครับแนะนำกับกล้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบอกกล้องแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีครับคอปเปอร์ภูริวัฒน์นะครับดูมันดิ gen ห้า
ไม่ใช่อะไรวะเออครับผม
<laughs>
สวัสดีครับฟีฟ่านะครับดูมันดิ Gen ห้าครับผม
สวัสดีครับพรนะครับดูมันดิ Gen ห้าครับ มันเน่มันเน่มันเน่ครับเป็นมือใหม่เลยครับทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะแล้วเราพอเราได้เห็น พอเราได้เห็นพี่ๆแล้ว คิดว่าเราสู้ได้ไหมคะลูก
สู้ได้ครับสู้ได้คือเมื่อกี้เขาบอกถึงแบบว่าแต่ละรสของ gen ไปใช่ไหมของเราน่าจะเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกลับน่าค้นหา เพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยเพิ่งร้องแวะแวะมาเมื่อวานเลยครับก็น่าจะมีอะไรให้แฟนๆน่าน่าค้นหาอีกเยอะครับผม
จริงครับ
แล้ววันนี้ก็จะเจอครบทุกคน
ใช่
พี่อ๊อฟพอจะบอกได้ไหมคะว่าสมาชิกตอนนี้มีกี่คน
ผมช็อตไม่เลย ตอนตอนนี้ตอนนี้
สามสิบเก้า
สามเก้าอยู่สามเก้าอยู่ครับโอเค
สามเก้าอยู่แปลว่า
แบบไม่ ไม่รู้ โอเค
ครับผม
ประมาณนี้ก่อนละกัน
อืมก็วันนี้จะได้ครบเห็นครบ
โอเค มาครับมามา
วันนี้จะได้เห็นครบสาม
ใช่ได้เห็นครับได้เห็นครบทุกคนแน่นอน
ให้ฝากนิดนึงคนที่มาร่วมงานวันนี้
ครับก็ก็อื่นก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับและพี่พี่ๆสื่อนะที่สนับสนุนดูมันดิมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าท้ายปีเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบพวกเราอยากจะมามอบความสุขให้ทุกคนนะแล้วก็มาร่วมทำบุญพร้อม ๆ กัน ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญได้กุศลได้ความสุขไปพร้อมกันนะครับ ก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับผม
อ่ะ
ครับ
งั้นขอพี่ซีกับนุ้น
มา
มาฝากให้อีกหน่อยค่ะลูกมาวันนี้เราจะอยู่กันยาวแค่ไหนคะลูก
ครับ
ครับ
เอาเลย
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกันก็โอ้โหเด็กๆดูมันดีเยอะมาก สามสิบเก้า ท่านนะฮะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ว่ามาแบบว่ามาบริจาคมาร่วมแบบทำบุญร่วมกันนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ซึ่งจริงๆ เรามีเซอร์ไพรส์โชว์ของแต่ละคนเป็นเพลงที่ไม่เคย มีร้องบ้าง ไม่มีร้องบ้าง
ไม่มีใคร
ไม่มี
ไม่ค่อยเลือกเพลงตัวเองกันเลยแต่ละคน
มี ผมผมผมคนนึงนะที่เลือกเพลงตัวเอง
ใช่ใช่สิ
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่จากผมแน่นอนเพราะว่าจำเนื้อไม่ทันนะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูโชว์กันอยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับผมก็ฝากเด็กๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับก็อ๋อฝากด้วยนะครับ พวกเราดูมันดิฝากเอ็นดูครอบครัวของเราที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆ ปีด้วย ถ้าเกิดว่าปีหน้าเราจัด charity อีกก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมทำบุญแบบนี้ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ดูโชว์ได้เลยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนอยู่ด้วยกันยันดึก ๆ เลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปกับน้องๆแต่ให้น้อง
พี่พี่ออฟอยู่ insert ก่อน
เอาเหรอโอเคโอเค
ก่อนเดี๋ยว bye bye ก่อน
ยังยังอยู่เติมไหม
ไม่เป็นไรก็อยู่
ข้างหลังไม่เห็นข้างหน้าแอบย่อเออเดี๋ยวนะมันไหวไหมเออเอาอย่างนี้นะ เราถ่ายเป็นทีละ gen ไหม
ได้ารวมก่อนรวมก่อนนะ
อ่าม อ่ะรวมก่อน
อ่ะรวมรวมรวม
เออแล้วเดี๋ยวถ่ายทีละ gen
ให้ฟังใช่ไหม
เฟิร์สอาจจะต้องยืดขึ้นอีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปแค่หู
เริ่มแบบ
ไม่เป็นไรถ่ายที โอเคนะคะ เดี๋ยวถ่ายเป็น gen ๆนะคะโอเคค่ะ
มามี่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  มามี่ ซีแม็กซีแม็กครับเป็นซีแม็ก
ซีแม็กซี
ซีแม็กซีแม็ก
แม็กซี กลาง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 
กลางกลาง
ฝั่งนี้หน่อยค่ะฝั่งนี้หน่อยพี่แม็กซ์ซ้ายเถอะลูกฝั่งนี้โอเคโอเคนะคะ เจนสองเจนสองพี่เจนหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้เลยลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครบไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เนทมาฝั่งนี้ พี่นิวพี่นิวนั่นแหละนั่นแหละแล้วพี่เนทไม่ต้องแล้วพี่เนทนู่น โอเค อ่าโอเคอย่างเดี๋ยวทุกคนเสร็จแล้วค่ะ
อบอุ่นมาก
ต้องแรกนะลูกหนึ่งสองสามอีกหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะแล้วข่าวกล้องนี้นะข่าวกล้องนี้นะ ต่อนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามเปลี่ยนแอคนะคะไหลหัวค่ะหนึ่ง สอง
ซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย วิดีโอนะหนึ่งสองสามโอเคอ่าเจนสองเรียบร้อยเจนสามครับเจนสามมา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ